สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับช่องรัชยาโต้นะครับ วันนี้เรามางานบุญกันนะครับ วันนี้มาที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราจะมาทำบุญถวายพระกันนะณที่วัด โพแก้วนะครับอำเภอนาคูตำบลนาคูบ้านวังเวียง นะครับ เดี๋ยวดูนะครับบรรยากาศข้างในนะครับที่ว่า จะเข้าไปถวายพระกันนะครับเขามีพิธีการยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในนะครับ
โยมสายโยมไปให้โยมจับด้วยกัน เอาพันไป ก่อน เออเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไปไหนก็พาเขา
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ โยยินีทาน การหัดภัตตาหารและบิณฑบาตเป็นทาน นิพพานาปัจจโยโหตุ มาตาปิตุนัง สุทินัง สุตเมธานัง กาสากายาวหะ ไม่ใช่เราจะประกอบ
ยกคนได้ยกคนได้นะยกขวาที่ทางเรา
เอามาต่อมาต่อไปต่อ เออยัง ฮะ เออยังยัง หรือจะมาเขาที่นี่บอกต่อไป คือของนั่น นั่นก่อน ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังเทสายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโห หิจยันตุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภตสุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทักขินาปทักขินังอิคตวานรพัน
เอาแนวนอนดิ เอาแนวนอน ตอนนี้เราถวายพระเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการบายศรีสู่ขวัญนะฮะเป็นประเพณีนะครับทางภาคอีสานนะครับ ที่ต้อนรับ ผู้มาเยือนนะครับ นี่กำลังจะทำเริ่มทำพิธีกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เขาจะมีพิธีการทำยังไงบ้าง
ดีเข้าไปกินกาแฟ ไอ้นี่ไงเข้าไปกินกาแฟ อ๋อแล้วอย่างนี้พี่ยวนก็ไม่กลับนะขากลับขอกลับก่อน จริงๆชอบอยู่นะ เออ ชอบวันนี้รับปากให้มั่ง รับปากเขาไว้แล้วไง ใส่ข้างหน้าไว้ข้างหลัง
ขอให้ท่านทั้งหลายที่มีอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขความสุขใจหาลูกหาเจ้าหาลูกหายไปหาเจ้าหาที่โลกาเทวดาเจ้าอนันต์ผู้มาสถานที่ขอจงมารอเรียนรักษาเจ้าขอให้ท่าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสวัสนาเตสีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังสวัสนาเตสีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆัง สวัสนาเตสีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสวัสนาเตสีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง สวัสนาเตสีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสวัสนาเตสีวิตังยานโนเอียนถึงเรื่องวงจะมังกวานีเมื่อนี้บัดนี้มาบัดนี้ก็จะเคลื่อนเอาคนหัวเจ้ามาไว้ที่สูงเมื่อบัดนี้ก็จะเคลื่อนเอาคนลงตามาไว้ที่งาน เหมือนกันกับมันปัตตาดิแก่และเจ้าที่สีขาวปัดกับตาสีขาวสะอาดยาเจ็บตอนต้นที่สีแห่งกับโดยของวิญญาณกันเจ้ากันเดิม ด้วยของกันทองพวกเป็นตกจากความความความโตกันเองกับกันโตมาจากกันเองหากยังยังกันเจ้าก็นาคน พบเสียงแล้วจะเรียกว่ากันยอ งานแต่งงานวันนี้นะมาน้องก็ลานก็มองมีแก่กันแต่หอทนแสงมาน้องก็ลานเขาก็มามองมีใจมาปัดที่หวยจะเตือนเอาก็เป็นใจก็มองเพียงมองวันวามาเลือกวันเอ้ย วันเก่ามาไม่มีก็แก่ลูกเล็กไปทั่วมาเจอแล้วมาเยอะไปเลยคนเก่ามาไม่มีเอาแก่ลูกน้องไปว่าน้องเจอแล้ว ว่ามาเลือกวันเอ้ย วันเก่ามาไม่มีเอาจะนำไปคนเก่ามาเอาเจ้าแล้วที่มีจังเงินจังคนก็อยู่บ้านคนที่บ้านก็อยู่เงินอยู่ฉันก็ให้มาสามานีวันนี้ หัวเจ้าไปหลงทางหลวงก็ให้มาสามานีวันนี้คนเจ้าไปมองทางนอกคนเจ้าไปจงหักสักก็คนเจ้าไปเสียสักก็ให้มาสามานีวันนี้ ว่ามาเลิกวันเอ้ย กินโตแล้วก็ใจไว้คอยอาจารย์หมอว่านานาลาลายิงกับว่ายิงบัวจะนั่งว่ามาเลิกวันเลย ที่ จิตใจผู้ไปมันจิตสุขจิตเย็น เช่นกันยาสุได้มาลอกมอกันยาสุได้มาใกล้พายกันยาสุได้มาไกล ที่เจ็บไข้กันยาสุได้มีที่ใจประมาณกันยาผู้ไข้กาที่ใจผู้ยาผู้กา
เบาๆนะ เบาๆ
เกม คุณมาเจอกับมีโลกโลกสิ้นมีหูเป็นเรียบร้อยสู่มันจิตใจกำไรเกิดมีอำนาจก็ก็กันละไม่แก่กัน
เออ ขอเบาๆหน่อยครับบางๆหน่อยครับ เดี๋ยว
จิตใจ
ไม่โดนเลยไม่โดนเลยบอกว่าไม่โดน
เ
แรงๆหน่อยครับไม่โดนเลย
ผู้โรงเรียนเรียนอ่านสอบกับบ้านกันขึ้นกัน
ถึงยัง
เรียนนักเลงเรียนสอบ
แรงๆหน่อยครับ
เรียนกันโตกันโต
แรงๆหน่อยครับ
ขึ้นมา
ลองลอง เออ หนาวเลยเรา
ให้แปลไหมฮะ
แล้วว่า
ที่ที่ที่ท่านว่าที่จะให้แปลไหม
เอาผูกแขนบ่
ไม่ต้องแปลก็ได้ไหมอาจจะแปลนิดหนึ่งนะครับท่านบอกว่า
ทางนี้ทางนี้
ถ้าใครมีทุกข์มีอะไรก็ให้หมดไป ให้มีแต่สม
เอาผูกทางนี้ก่อนท่านจะเดินทาง
สมหวัง นะครับ มีความสุข
ทางนี้ก่อน
แล้วก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภ
ท่านจะไปอุบล
อ่า
ข้างไหนก็ได้ครับ จับ เป็นประเพณีของชาวอีสานเราก็เรียกขวัญ ว่าเรียกขวัญ
ใส่สนับเออดีจะใส่เออ เอ้ย
พระครูเป็นเกจิอาจารย์
ค่ะ ขึ้นก็ทางที่ทางก้อนมีเก่งหลักเออ ใส่ เด็กรางวัลที่หนึ่งปีหน้ามาใหม่เด้อรวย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 
ได้ผูกแขน ญาติพี่น้อง บ้านเราครับเออมาผูกแขนให้พระ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพที่เข้าถวายพระทานครับยาเป่า เป็นแรงมือ เป็นแรงมือ
ใจมัน
อ่าที่ได้ผูกแขนไปได้
ปรารถนาที่ไม่กระทำได้